โอ้ย ก็ໝາກຈ້ອງພີ່ນ້ອງ ກໍໝາກຈ້ອງ. ງົວຄວາຍເຂົ້າເນາະ. ໂອ້ ທາງນີ້ປູກແລ້ວ ແຕ່ວ່າງົວຄວາຍເຂົ້າເບິດ ບໍ່ເຫຼືອຮອດລຳ. ປູກແຕ່ເດືອນສິບສອງພຸ້ນ ຕັ້งแต่ช่วงเกี่ยวข้าว เออ เขาเจ้าປູກໃຫ້ ໃຫ້เขาเจ้าປູກ. ເມື່อคืนนี้ฝนตกหนัก พี่อ้ายไปก้านเขียด พออยู่พอกินอยู่นี่ โอ้ย อุดมสมบูรณ์ นี่เอื้อยเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเสียบอยู่ โอ้ เสียบเขียด ก้านอยู่นาเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ ได้พออยู่พอกินเนาะ เนาะนางน้อย เอาลำไยบ่นี่ โอ้ย ลำไย สิปลูกมัน มื้อนี้ปลูกมันก็บ่ได้ปลูกซ้ำ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้ ย้านมันตาย ก็เลยว่าสิไปตัดหลักฮั้วเอามื้อนี้ อันนี้ก็ผู้บ่าวยังโสดเด้อนี่เด้อ ผู้บ่าวหวัง เออ ผู้บ่าวสมหวังยังโสดอยู่ มื้อนี้บ่ได้ปลูกมันซ้ำทุกคน ว่าสิปลูกอยู่นี่ แต่ว่าฝนตกหลาย ย้านมันเน่า เลยว่าสิไปตัดหลักฮั้วทุกคน ตัดหลักฮั้วมานี่ มาเฮ็ดฮั้ว เพราะว่าควายอาละวาดหลายช่วงนี้ ควายงัว เอาไปตัดนำกันเลยทุกคน เพราะหนทางก็ขี้ตมหลาย แม่นบ่ท่านหวัง แม่นแล้ว สมหวังเนาะ เออ น้องชายคนหล่อ เพิ่นกะยังโสด ยังโสดอยู่ ผู้ใดอยากได้แล้วก็จับจองมาเลยเด้อ จับจองได้ จับจองได้ เมาเด้อ ซุปเปอร์รถนี่ ซุปเปอร์รถตีนผีเนาะ เมาเลยเพิ่นว่า โอ้ ซุปเปอร์รถนี่แน่นอนเด้อ ตีนผี โอ้ หัวหน้ามันไปหลิ้นบุญเมื่อคืนนี้ เงินเหี่ยบ่ฮู้เมื่อ เออ เงินตัวเองเหี่ย เอาเงินเขาเหี่ย เอาให้เขาซ้ำ โอ้ย จะแม่นผู้ได้เงินก็ โอ้ จะแม่นดีอีหลีว่า คือเขาคือเขาสิด่าทั้งหน้าทั้งหลังนั่นแหละ เป็นไสฮะ
อยู่บ้านมันเก็บ แต่ตัวเองบ่จักมันเงินตัวเองเหี่ย อยู่บ้านมันให้อยู่นั่น
โอ้ มันเป็นโง่บ่ นี่พูดเขียนโง่ แหน่วิถีชีวิตทางชนบทเฮา พี่น้อง ปลูกเผือกปลูกมันบ่ได้ไปนั่งอยู่ห้องจ้าห้องการ มีแต่ปลูกเผือกปลูกมันพี่น้องเอ้ย เอามาปลูกเผือกปลูกมันมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ปลูก ก็เลยสิอ่ะไป
ตัวก่อน
เอา
กำลัง เสพเนาะ
กำลังสิลมพาลมแพ้
มาฮอดเด้อพี่น้อง นี่แหละสิตัดลักนี่โตมันตายแล้วนี่แหละนี่
โอ้
โตนี่
เอาไปเบิ่งหันเยอะเยอะ
โอ้เบิดมื้อเบิดคืนเบิดเว็นนะ
ตัด
ไปจับเขียดเมื่อคืนสิบ่โทรบ่
ตัดลัก
ให้ผู้สาว
จะได้ผู้บ่าว ฮอดแล้วเนาะเป็นจะได้
แม่นนะครับ
เปิดก็มีที่ปูเปีย
ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าก็ ฝนใกล้สิตกเนาะจัก
อย่า
ตกบ่ตกก็บ่รู้คือกัน
หาหาบ่
เดี๋ยวพี่อายเนาะเพิ่นก็ ถือกระโพดมาปลูกพร้อม บ่ได้ไถบ่นี่พี่อาย ไถบ่ นี่ก็เอาข้าวโพดมาปลูก บ่ได้ไถให้ตัวนี้ เออ <coughs>
นี่รักคนขึ้นเนาะ สู่กันเดี๋ยวคนขึ้น
เออ
ตัดเอามา ในจำหาซิปีป่วย
โอ้เนาะนี่เด้ลัก แถวไทยนี่ก็แม่นบ่พี่อ้าย ฮอดได้ เออ พุ่นเนาะ พุ่นก็เป็นบึ้ง เอาตัวได้สิเต็มเนาะ กำลังสิไปเอาทางหน้าอีก แล้วก็ออกไป ปูน ปูน เห็นบ่ สองคนเพิ่นน่ะนี่เสื้อขาวๆอันนี้ กระดำๆ คนรอ คุยสาวอีกโอ้ย เฮ็ดเวียกนำคุยสาวนำเพิ่นว่ากำลังใจ
มันบ่เมื่อย
เอาขุดละครัว
แม่น
ผู้บ่าวผู้บ่าวเรางามเนาะ
โสดเด้อโสดเด้อเพชรชื่อท้าวสมหวัง
TikTok เด้
TikTok บ่จัก
อ๋อ TikTok ก็บ่จัก
TikTok บ่ได้ตั้งมีแต่ลินซื่อๆ
เออมีแต่ดินซื้อคนติดตามนี่เท่าไหร่
อ่าพันป้าย
พันป้ายโอ้ไปติดตามเพิ่นเด้อบ่าวสมหวัง เรางามมันขุดลักหัวโอ้ยดูเป็นดุ ผู้ใดสิเอามาสิเอาไปเป็นลูกเขยก็หีบเด้อสมัครมาแล้วเด้อ เออ นี่นี่ก็บ่าวเรางามโอ้ย ผู้ใดอยากได้เป็นลูกเขยก็หีบหีบหีบมานี่ ดูเป็นดุเฮ็ดเวียกนี่ นี่ก็บ่าวเรางามนี่นี่ <laughs> เออ นี่ก็บ่าวเรางามนี่ <laughs> อยากได้แต่มาเอา นี่ โอ้ยขุดคุณน่ะคุณขุดแล้วขัวขุดเขาเดียวบ่ฮอดพ่อหานาทีได้สาม
เฮ้ย แล้วยัง
สามน่ะ สี่ห้าหกพุ่นนี่เขาเดียวเอง สิได้ละ
กว้างโพดเด้อเด้อมัน
นี่ผู้บ่าวกรรมกร น้องนางบ่อ่อนซอนเพิ่นว่า โอ้ยเฮ็ดเวียกดุแต่ว่าบุญดุมันขยันแข็ง
ขนาดดูทีนี้ยังไม่มีใครอยากได้เป็นแฟนบ้าเดี๋ยวเขาเหลือก
โอ้ย บุญเพิ่นว่า
เขาหาแต่คนหล่อๆแบบคนดำๆคือก่อนนี่ไม่มีใครอยากได้ดอก
เออบ่มีคนแข่งคือสิมีวาสนาคือเขาบ่
บ่มี
<laughs> โอ้คนหล่อเพิ่น บ่าวสมหวังโอเอ อันนั้นก็บ่าวรักจึงโอเอ อันนั้นก็บ่าวฮักโอเอผู้บ่าวเอ้า มีแต่ผู้บ่าว มีแต่ผู้เก่งๆมีแต่ผู้ดุๆเฮ็ดเวียก